สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เฉดหัวแล้ว เพื่อไทยเอาจริง ขับสสงูเห่าพ้นพรรค ซัดกลับประยุทธ์ เปิดก็เสี่ยงตาย ไม่เปิดก็อดตาย เพื่อไทยขับสองสสงูเห่าพ้นจากพรรค หลังเป็นปฏิปักษ์ต่อพรรค ทำเสียชื่อเสียง ฝักใฝ่พรรคการเมืองอื่น มีผลทันที ด้านสองสสมีเวลา สามสิบ วัน หาสังกัดใหม่ ที่พรรคเพื่อไทย เลขาธิการพรรคเพื่อไทย ประเสริฐ จันทรรวงทอง แถลงหลังการประชุมร่วมกรรมการบริหารพรรค และสสพรรค เพื่อขอมติจากที่ประชุม ขับสองสส คือสสอุตรดิตถ์ ศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุ และสสปทุมธานี พรพิมล ธรรมสาร พ้นจากความเป็นสมาชิกพรรค หลังโหวตสวนมติพรรค ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่ผ่านมา โดยที่ประชุมได้มีมติเอกฉันท์ขับสองสสดังกล่าวพ้นพรรคและมีผลทันที กรณีศรัณย์วุฒิกรรมการบริหารพรรคได้พิจารณาแล้วว่าพฤติกรรมมีลักษณะเป็นปฏิปักษ์ต่อพรรคเป็นการทำลายภาพลักษณ์และชื่อเสียงของพรรคก่อให้เกิดความเสียหายต่อพรรคอย่างร้ายแรง ซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นการฝ่าฝืนข้อบังคับพรรคข้อที่ สิบเก้า วงเล็บ สาม วงเล็บ แปด และเป็นการกระทำผิดวินัยและจริยธรรมของพรรคตามข้อบังคับ หนึ่งร้อยสิบสาม วงเล็บ สาม วงเล็บ ห้า จึงเห็นควรให้พ้นจากความเป็นสมาชิกภาพตามข้อบังคับ หนึ่งร้อยสิบแปด วงเล็บ สี่ ซึ่งที่ประชุมมีมติเห็นด้วย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เสียง ไม่เห็นด้วย สอง เสียง บัตรเสีย สอง เสียง ส่วนกรณีพรพิมล กรรมการบริหารพรรคได้พิจารณาแล้วว่ามีพฤติการฝักใฝ่พรรคการเมืองอื่นไม่ยึดมั่นในเจตนารมณ์และอุดมการณ์ของพรรคอีกทั้งเป็นการกระทำผิดซ้ำสองตามที่พรรคเคยมีมติลงโทษไปแล้วจึงถือเป็นการฝ่าฝืนข้อบังคับข้อที่ สิบเก้า วงเล็บ สาม วงเล็บ เจ็ด และถือเป็นการผิดวินัยและจริยธรรมของพรรคข้อที่ หนึ่งร้อยสิบสาม วงเล็บ สอง วงเล็บ สาม วงเล็บ สิบสอง จึงเห็นชอบให้พ้นจากความเป็นสมาชิกภาพตามข้อบังคับ หนึ่งร้อยสิบแปด วงเล็บ สี่ ซึ่งที่ประชุมมีมติเห็นด้วย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เสียง ไม่เห็นด้วย หนึ่ง เสียง ดังนั้นจึงทำให้ทั้งสองสสพ้นจากความเป็นสมาชิกภาพของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และหลังจากวันนี้จะแจ้งให้ทั้งสองคนทราบผลมติ และจะแจ้งต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ทราบ ซึ่งทั้งสองคนสามารถหาสังกัดพรรคใหม่ได้ภายใน สามสิบ วันหลังจากนี้ ประเสริฐยังบอกถึงกรณีบุคคลอื่นที่เคยโหวตสวนมติพรรค ตอนนี้ยังไม่มีการพิจารณาเพิ่มเติม ส่วนหากสองสสดังกล่าวจะยื่นข้อความเป็นธรรมต่อกกต.นั้น เลขาธิการพรรคเพื่อไทยระบุว่าก่อนหน้านี้พรรคได้เชิญทั้งสองคนมาให้เหตุผลแล้วถึงสองครั้ง แต่ทั้งคู่ไม่มาชี้แจง ฉะนั้นถือมติพรรคเป็นที่สิ้นสุดทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สสเพื่อไทยได้มีการตั้งกลุ่มไลน์ใหม่ โดยไม่ได้เชิญสองอดีตสสพรรคคนดังกล่าวร่วมด้วย นับตั้งแต่มีปัญหาเกิดขึ้น ด้านคณะทำงานต่างประเทศเพื่อไทย สวนแผนเปิดประเทศ หนึ่ง พฤศจิกายน คนไทยอยู่ในภาวะจำยอม เหตุเลื่อนลอยไร้แผนจัดการ แนะเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จักรพล ตั้งสุทธิธรรม สสเชียงใหม่ รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย เผ่าภูมิ โรจนสกุล รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย และขัตติยา สวัสดิผล สมาชิกพรรคเพื่อไทย ในฐานะคณะทำงานด้านต่างประเทศพรรคเพื่อไทย ร่วมแถลงกรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ประกาศ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสี่ เปิดประเทศ และการทำงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันที่ผ่านมา ประเทศไทยประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก ในการปกป้องรักษาชีวิตของประชาชนนั้น เผ่าภูมิกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยไม่ปฏิเสธการเปิดประเทศ และไม่ปฏิเสธการตั้งเป้าหมายสู่การเปิดประเทศ แต่ปฏิเสธการตั้งเป้าหมายแบบเลื่อนลอย ไร้การดำเนินการรองรับ ฉะนั้นสาระสำคัญคือการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดประเทศ คำถามจึงไม่ใช่เปิดหรือไม่ แต่กลับเป็นเปิดอย่างไร และเตรียมพร้อมอย่างไรมองดูที่ความพร้อม สิ่งที่เจอกลับคือความไม่พร้อม เช่น ภูมิคุ้มกันหมู่ที่ห่างไกลความจริง จังหวัดที่ตั้งเป้าเปิดรับนักท่องเที่ยว ยังเป็นจุดศูนย์กลางของการติดเชื้อ ระบบสาธารณสุขยังคาบเส้นศักยภาพของระบบพอดี ต่างชาติไม่มีความเชื่อมั่น สหรัฐอเมริกาจัดให้ไทยเป็นประเทศสีแดง อยู่ระดับความเสี่ยงสูงสุด แนะนำให้หลีกเลี่ยงการเดินทาง อี ยู ปลดไทยออกจากประเทศปลอดภัย เมื่อตลาดจีน ญี่ปุ่นยังปิด ตลาดยุโรปสหรัฐอเมริกาให้เลี่ยงเดินทางมา มองไม่เห็นเลยว่านักท่องเที่ยวจะมาจากไหน ทั้งหมดเพราะรัฐบาลบริหารล้มเหลว ทำให้วันนี้ประเทศต้องเปิดท่ามกลางความเสี่ยงสูง เปิดก็เสี่ยงตาย ไม่เปิดก็อดตาย เผ่าภูมิกล่าว จักรพลกล่าวว่าหลายประเทศประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับโควิด อย่างเดนมาร์ก สิงคโปร์ ชิลี แต่ข้อแตกต่างของมาตรการรองรับประเทศเหล่านี้กับไทย คือเปิดประเทศหลังจากที่มีประชาชนได้รับวัคซีนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทั้งสิ้น ไทยนำร่องเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เมื่อ หนึ่ง กรกฎาคม หกสี่ ขณะที่ประชาชนได้รับวัคซีนครบโดสเพียง ห้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ และหลายจังหวัดที่จะเปิด หนึ่ง พฤศจิกายน หกสิบสี่ นี้ ยังไม่มีจังหวัดใดที่มีประชาชนได้รับวัคซีนครบโดสถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แสดงถึงการบริหารจัดการวัคซีนที่ไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาล จักรพลกล่าวว่ารัฐบาลไทยโดดเดี่ยวตัวเองบนเวทีโลกไม่เข้าร่วมโคแว็กซ์ก็เพราะความประมาทเลินเล่อคิดว่าจะสามารถจัดการการระบาดโควิด สิบเก้า ได้ สุดท้ายทำประเทศไทยเสียโอกาส ประเทศไทยและชีวิตคนไทยถูกใช้เป็นหลักประกัน กลายเป็นการรับความเสี่ยงโดยไม่เผื่อใจว่าจะมีความผิดพลาดจะจัดหาวัคซีนได้ทันเวลา สุดท้ายจะกลับลำ แต่ก็ทำประเทศสูญเสียทางเศรษฐกิจมหาศาลจากการพูดคุยกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวต่างกังวลกับการเปิดประเทศที่จะเกิดขึ้น เพราะรัฐบาลไม่มีมาตรการคู่ขนานที่ชัดเจน อาจนำไปสู่การเกิดการระบาดระลอกใหม่ และครั้งนี้อาจเป็นลมหายใจเฮือกสุดท้ายของธุรกิจการท่องเที่ยวไทย ส่วนด้านการให้ความช่วยเหลือภาคธุรกิจผ่านมาตรการซอฟท์โลนทิป มีการตั้งเงื่อนไขและสร้างกำแพงไว้สูงมาก คือมีอยู่แต่ไม่ได้มาง่าย ทำให้ผู้ประกอบการบางส่วนถอดใจและหมดหวัง จักรพลกล่าว ขัตติยากล่าวปิดท้ายว่าขอตั้งคำถามกับรัฐบาลว่ามีความพร้อมแค่ไหนที่จะรับมือกับเชื้อโควิดหากมีการระบาดขึ้นอีกครั้ง ทั้งนี้การแจกชุด เอ ที เค คุณภาพฟรีแก่ประชาชนทุกคน ควรทำอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ถ้าวัคซีนไม่เข้าแขนก็ขอ เอ ที เค แยงจมูกก็ยังดีส่วนจุดตรวจเชื้อแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็ต้องทั่วถึงความพร้อมของโรงพยาบาล แพทย์ พยาบาล ยาฟาวิพิราเวีย ยาโมนูพิราเวีย จำนวนเตียง ถังออกซิเจน เครื่องเอ็กซเรย์ปอด การติดต่อ Hospital ไว้ล่วงหน้าในจำนวนที่เพียงพอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดที่จะเปิดนำร่อง เพียงพอแล้วหรือยังยกตัวอย่างประเทศสิงคโปร์ใช้ยุทธศาสตร์ยกระดับการตรวจหาเชื้อด้วยการแจกชุดตรวจทางไปรษณีย์ถึงบ้านให้ประชาชนฟรี สหราชอาณาจักรประกาศให้ประชาชนรับชุดตรวจได้ฟรีสัปดาห์ละสองครั้งอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้โมเดลอู่ฮั่นเป็นกรณีศึกษาที่ดี คือมีการตรวจแบบจริงจังเชิงรุก ไม่ใช่ตรวจเชิงรับ ตรวจทั่วถึงทุกคน และใช้เทคโนโลยีมาช่วยควบคุมมาตรการล็อกดาวน์ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice ที วี อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ